มาดูสเปควากอนนะครับ สเปควากอนนะครับ Mitsubishi Space Wagon เครื่องเอ่อ สี่ จี หกสาม แคมเดียวนะครับ คันนี้อะไหล่ซ่อมนะครับของลูกค้าที่มาให้ผมดูแลนะครับ จะมีเพลาขับนะครับเลี้ยวจะดังก๊อกดังก๊อกสาเหตุทำไมผมถึงเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับ เพราะว่าเอ่อคนเก่าเขาเคี่ยมตายเลยนะครับเนี่ยเคี่ยมพอกโอ้โหพอกถ้าเอาง่ายๆ ไม่ต้องถอดอีกแล้วนะครับ นี่แหละทำไมถึงเหตุผลทำไมผมถึงเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนทั้งเส้นมือสองนะ มือสองสภาพสวยยางหุ้มเพลาไม่ขาดเลี้ยวไม่มีดังนะครับ แล้วก็จะมีพวกตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์รั่วผมเคยเช็คอะไรให้แล้วนะครับ แล้วก็มีพวกชุดสายไฟระบบแอร์ต่างๆเนี้ยพวกพัดลมเนี้ยดูนะครับ มันโดนกันแล้วสายไฟอะผมก็เลยตัดต่อนะครับ เชื่อมให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็มีลูกปืนล้อที่อาการเสียงหอนนะครับ เวลาขับไปแล้วดังหึงหึงหึงนะครับ มีลูกปืนล้อแล้วก็มียางกันฝุ่น ลูกปืนล้อด้วยนะครับ มันมีอย่างละคู่นะครับ อย่างเขาเรียกว่ายางกันฝุ่นลูกปืนล้อ ไม่ใช่ว่ามีลูกปืนล้ออย่างเดียวนะ อีคานะครับ อีคานะครับ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะครับ แผงแอร์รั่วด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนแผงแอร์ให้นี่ครับ มีแต่คราบน้ำมันนะครับ แผงแอร์แล้วก็จะมีสายน้ำยาแอร์ดูนะครับ อืมเขาก็ยังพอกยังเชื่อมกันมาได้นะครับ มันนี่รอยรั่วรอยอะไรก็ยังพอกกันมาได้นะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนสายให้ใหม่นะครับ มันช้ำเกินนะครับ นี่รอยต่อเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็จะมีไดเออร์นะครับ ไดเออร์ แล้วก็จะมีพวกเซ็นเตอร์ล็อกนะครับ เซ็นเตอร์ล็อกนะครับ ที่แก้ไขให้นะครับ แล้วน้ำมันเกียร์นะครับ สายน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็พวกชุดเซนเอาเซ็นเตอร์ล็อก อันนี้คือชุดพวกเซ็นเตอร์ล็อกนะ แล้วก็จะมียางกันฝุ่น ยางกันฝุ่นของลูกหมากนะครับ ตาเท่าที่เห็นนะ อย่างอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่ผมไล่แล้วดูแลให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็จะมีพวกเอ่อน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ กรองเกียร์ ประเก็นอ่างเกียร์นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ผมไม่ได้เก็บไว้นะครับ มันเลอะเทอะผมก็เลยทิ้งหมดแล้วครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช็คอื่นๆให้พวกน้ำมันเครื่องรั่วซึมตรงซีลจานจ่าย เปลี่ยนซีลจานจ่ายให้นะครับ ตรงหัวนะครับ แล้วก็อื่นๆก็พยายามแก้ไขดูแลให้พวกระบบเอ่อแอร์อะไรเงี้ย พวกสายฟงสายไฟ แต่คันนี้ระบบแอร์คันนี้เขาเอาออกจากระบบกล่องฟิวส์มาหมดแล้วนะ มาแยกมาไว้ข้างนอกหมดแล้วนะครับ ของคันนี้นะครับ แล้วก็พวกพัดลมข้างหน้าก็ยังมีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สองตัวนี้เวลามันหมุนนะครับแต่ตัวนี้เวลาร้อนหรือน้ำร้อนเนี่ยจะหมุนแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับพัดลมจะมีนี่หนึ่งตัวนะครับเวลาเปิดแอร์แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมจะมีข้างหน้าแผงนี่นะครับ พวกแผงแอร์ใหม่ก็ดูได้เลยนะครับ เอ่อตู้แอร์ที่ผมเคย รีวิวไว้ไปดูคลิปย้อนเก่าๆที่ผมเช็ครั่วให้นะครับ dryer เปลี่ยนของใหม่นะครับสายน้ำยาแอร์ที่ผมบอกนะครับคือเส้นนี้ นะครับสายน้ำยาแอร์นะครับ แผงแอร์คือของใหม่นะครับตู้แอร์ก็คือของใหม่นะตู้แอร์ไม่ใช่เป็นตู้ตู้แอร์มือสองนะครับ ตู้แอร์ของใหม่นะครับแล้วก็น้ำหล่อเย็นผมเติมน้ำหล่อเย็นให้นะครับเป็นสีเขียวนะครับ ตอนที่ถอดแผงแอร์ก็ต้องยกตัวนี้ออกนะครับยกหม้อน้ำนี่ออกนะครับแล้วก็ ทำแผงแอร์ยึดแผงแอร์ให้ใหม่นะครับสายน้ำมัน น้ำมันเกียร์อยู่ข้างล่างก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็อื่นๆก็พยายามเช็คให้นะครับพวกช่วงล่างเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยมีแต่ลูกปืนล้อแล้วก็เพลานะครับเพลาที่เสียงหอนเสียงดังอันนี้มันรออะไรหลายวันหน่อยนะครับกว่าจะ ผมเปลี่ยนเพลาเนี่ยสองสามรอบนะครับผมรื้ออยู่สามรอบกว่างานจะจบกว่างานจะ เออหายกว่างานจะเรียบร้อยนะครับแก้ไขไอ้เพลาเนี่ยครับ ก็อย่างว่านะครับเพลามือสองเราไม่รู้ว่าสภาพมันเป็นยังไงเลี้ยวแล้วยังดังอยู่ไหมนู่นนี่นั่นผมลองอยู่สามรอบนะครับอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวมาดูระบบแอร์กันนะครับแอร์คันนี้ลูกค้าโฟกัสทำเรื่องแอร์ด้วยนะครับ แอร์ตัวปรับอุณหภูมิ ตัวปรับอุณหภูมิของลูกค้าแต่รอบเครื่องของลูกค้าก็ถือว่าปกติอยู่นะ ถือว่าปกติอยู่ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรื่องรอบเดินเบานะครับ ตัวปรับอุณหภูมิของลูกค้าอยู่ข้างในนี้นะ นี่เขาซ่อนไว้ในนี้อยู่นะแต่ระบบแบบนี้ผมยังไม่ได้แก้ไขอะไรให้ผมแค่โฟกัสเอ่อ จุดรอยรั่วนะครับแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแอร์ทำให้มันเย็นกลับมาเหมือนเดิม นะครับน้ำมันคงน้ำมันคอมนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยคือ เอ ซี คือเปิดเนี่ยเปิดทุกอย่างเลยนะครับอันเนี้ยมันน่าจะเสีย แล้วก็เจ้าของเก่าเขาก็เลยหรือช่างที่เขาทำมาก่อนเนี่ยเขาเลย เอาระบบ ออกนะครับออกจากพวกกล่องฟิวไปหมดละเอาไม่มีละแยกมาไว้ข้างนอกอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดแอร์ปุ๊บคอมแอร์ก็จะทำงานเลย นะครับผม ก็ประมาณนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับใช้ได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับผม ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับ อันนี้รายการที่ลูกค้าเขียนมาให้ผมคร่าวๆก็ดูตามรายการนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ยก็ทำระบบแอร์ทำเซ็นทรัลล็อกอะไรประมาณนี้นะครับเซ็นทรัลล็อกนี่เอาใช้ได้แล้วนะ เซ็นทรัลล็อกนี่ใช้ได้นะครับ เพราะมันมีความเสียหายพวกกล่อง แล้วก็ไล่ชุดสายไฟให้ใหม่ อันนี้ค่าใช้จ่ายมันมีอยู่แล้ว แต่พวกกระจกเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็มันไม่มีเอ่อ เสียหาย ผมแค่หล่อลื่นนะครับ อาจจะใช้ไม่ได้ อาจจะใช้ได้ลูกค้าก็ไปลองวัดดวงเอานะครับ พวกกระจกเนี่ย เนี่ย อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะครับ แค่หล่อลื่นนะครับ อาจจะไม่ลื่นปื๊ดบาดนะครับ แต่ก็ถามว่าใช้ได้นะครับ ก็ลองไปใช้งานดู อันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แค่กระจกนะครับ แต่ไอ้พวกเซ็นทรัลล็อกเนี่ยผมคิดแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายพวก เอ่อ พวกปืนเซ็นทรัลล็อกอะไรเงี้ย ปืนเซ็นทรัลล็อก พวกกล่องอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้แอร์ก็ถือว่าเย็นเลยนะครับ รายการซ่อมก็จะมีประมาณนี้นะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ กรองเกียร์นะครับโปรเกนอ่างเกียร์ น้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องที่ยังไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ น้ำมันเกียร์ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ของ Caltex แพงหน่อยนะครับ แต่ก็แพงไม่เยอะนะครับ ผมคิดลูกค้าไม่เยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้กับบวกกรองน้ำมันเกียร์ด้วยนะ ดูนะครับ พวกกรองน้ำมันเครื่องหรือกรองน้ำมันเกียร์ผมก็จะเอามาทิ้งไว้แถวนี้ เพราะมันค่อนข้างที่จะเลอะเทอะหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมาให้ผมดูแล ผมก็จะดูแลให้เต็มที่ลูกค้าไปเช็คได้เลยนะครับ อ่างเอิงนี่ผมถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ล้าง ได้ดีมากนะครับ คุณดูนะครับ อ่างน้ำมันเครื่อง อ่างน้ำมันเกียร์นะครับ ผมล้างทำความสะอาดดูนะครับ มีประเก็นอ่างเกียร์ ล้างทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัว คุณได้ ถ่ายน้ำมันเกียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณได้กรองน้ำมันเกียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อันนี้คือกรองกรองกรองน้ำมันเครื่องนะครับ คุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ที่เหลือก็วัดดูนะครับ น้ำมันเครื่องก็ค่อนข้างที่จะใสมากนะครับผม อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เปิดแอร์อยู่ ถ้าเปิดแอร์เนี้ยพัดลมตัวเนี้ยจะหมุนโอเค เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวเนี้ยเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนี้ยังไม่หมุนนะ อุณหภูมิยังไม่ร้อนนะครับ อุณหภูมิยังไม่ร้อน แต่พัดลมตัวนี้ทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะมีพัดลมข้างในนี้อีกตัวนะ เนี่ยอยู่อยู่ข้างในนี้อีกตัวนึง นะครับ หมุนนะ หมุนหมุนปกตินะครับ จะมีพัดลมอยู่ข้างในนี้หมุน ตัวนึงนะครับ เซ็นเซอร์จะฝังไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ของเขาเดิมๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับถ้าน้ำร้อนเดี๋ยวพัดลมก็จะหมุนนะครับ พัดลมก็จะหมุนสองตัวละนะครับ มีข้างหน้านี่ตัวนึง เพราะเขาติดติดเสริมมาแล้วนะครับ ผมก็พยายามเช็คดูแลให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ลูกค้าติด เอ่อ เจ้าของเก่าเขาติดตั้งมาแล้ว แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมได้ไปลองขับลองเทสก็ไม่มีผลอะไรก็ใช้งานได้นะครับ ปกติเลย นะครับ แล้วก็จะมีสายพานนะครับ สายพานเริ่มเริ่มเริ่มจะแตกลายงานแล้วนะครับ เริ่มจะแตกลายงานแล้วนะครับ หลังสายพานนะครับ แอร์ถามว่าเย็นไหม เย็นสู้แดดแน่นอนนะครับ เย็นสู้แดดแน่นอน ระบบแอร์ผมถือว่าเย็นมากนะครับค่อนข้างที่จะเย็นมากนะครับ อันนี้ลงได้ ห้าองศาละลงได้ห้าองศา อันนี้อยู่ที่ตัวปรับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ด้วยนะ ตัวปรับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับผมปรับให้ได้ความเย็นให้มันลง เอ่อห้าองศานะครับความเย็นของมันห้าองศาเนี่ยของตัวเนี้ย เอ่อคอมแอร์มันก็จะตัดหรือว่าเซ็นเซอร์ตัวอุณหภูมิที่อยู่ในตู้แอร์นะมันก็จะตัดลงนะครับ อันนี้กำลังทำความเย็นอยู่นะครับถ้ามันทำความเย็นลงมาปุ๊บห้าองศาปุ๊บเนี่ยห้าองศาเนี่ยอันนี้คือเจ็ดองศานะครับถ้าลงมาห้าองศาปุ๊บเอ่อคอมพิวเตอร์มันจะตัดการทำงานนะครับรถทุกคันมันก็จะมีประมาณนี้เกือบทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแม้กระทั่งแอร์บ้านเราก็ยังมีนะครับถ้าเราไม่อยากให้คอมแอร์ตัดเลยให้เย็นจัดๆเลยอย่างเงี้ยตู้เป็นหิมะเลยเงี้ยเราก็หมุนเอาให้สุดเลยครับหมุนให้สุดหรือว่าจับ ตัวอุณหภูมิแอร์ต่อตรงแม่งเลยอย่างเงี้ยโอเคอยู่มันก็ได้อยู่นะครับอันนี้ถือว่าโอเคละนะครับของคันนี้ทำความเย็นถือว่าผมถือว่าโอเคเลย ประทับใจเลยเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบมากเลยนะครับอันนี้หกองศาแล้ว นะครับเดี๋ยวลงมาอีกสักห้าองศาเดี๋ยวคอมพิวเตอร์มันก็จะตัดนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะความเย็นนะครับ ทั้งกำลังคอมนะครับ คอมตัวคอมคอมค่อนข้างที่จะมีกำลังอัดดีนะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับมาเล่าสู่กันฟังให้ดูกันสักนิดนึง นะครับ อันนี้ขณะเดินเบานะครับเปิดแอร์นะครับ ถือว่าเย็นมากนะครับ ถือว่าเย็นเลยนะครับ หกองศานี่ก็ถือว่าเย็นแล้วนะครับ มาดูตาแมวนะครับใส่กิ้งนะครับน้ำยาแอร์ไม่ต้องกลัวนะครับใส่กิ้ง แล้วก็ท่อนี่ก็เป็นน้ำเยิ้มเลยนะครับถามว่าเย็นไหมเย็นแน่นอนนะครับ ลักษณะแบบนี้เย็นแน่นอนนะครับน้ำจะเยิ้มเลยนะครับ ท่อเย็นนะครับ